ดีลูกหล่ะ
สวัสดีป้าลุ
ป๊า
ง
โธ่ สิเฮ็ดหยัง สิฮ้องเพลงบ่ คือจั่งใดนี่
ร้องเพลง
ร้องเพลงบ่ เออ พี่น้องเนาะ พอได้ออกงานดองหรือว่างานบุญเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเฮาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็ลงมาเฮือนของพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเช็คเบิ่งพวกตู้ลำโพงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็ โอ้ย บ้านเฮาก็คือสิมีการมีงานพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็มาเช็คเบิ่งก่อน บ่าวบุญเผยก็เป็นคนที่ว่ามักในเครื่องเสียงหรือว่าตู้ลำโพงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลูกสาวก็ โอ้ สบายดีลูกหล่ะ
สวัสดีป้าลุง
ป๊าโธ่ สิเฮ็ดหยัง สิฮ้องเพลงบ่ คือจั่งใดนี่
ร้องเพลง
ร้องเพลงบ่ เออ พี่น้องเนาะ พอได้ออกงานดองหรือว่างานบุญเนาะพี่น้องเนาะ ตู้เฮาก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ชาวพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทย พวกที่ว่ามักเครื่องเสียงก็คือสิฮู้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เครื่องเสียงเฮานี่ก็แบบยังบ่ใหญ่บ่โตพอปานใดดอกพี่น้องเนาะ เครื่องเสียงแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย เครื่องคุมเฮานี่ก็มีบ่หลายพี่น้องเนาะ พาวเวอร์สองตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขาดพาวเวอร์อีกตัวหนึ่ง มาขับเบสเนาะพี่น้องเนาะ ตู้เฮานี่ก็ขาดอีกใบหนึ่ง เพราะว่าอยากไล่ 6x6 เนาะพี่น้องเนาะ ขาดอีกใบหนึ่ง นั่นสองหน่วยเสียงกลาง หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ มักทางด้านเครื่องเสียงแน่ มักม่วนมักซื่นแน่พี่น้องเนาะ มีผู้มาจ้างไปงานดองหรือว่างานบุญแจกข้าวเนาะ ตามบ้านๆ เฮานี่ก็ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเฮา ให้ได้ม่วนได้ซื่นเนาะ ทางบ่าวเผยก็มักในด้านเครื่องเสียงแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ หาเงินเพื่อสิได้มาส่ำนี้ก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย สบายดีบ่ล่ะ รุ่น โอ้ มาเช็ค <coughs> เครื่องเสียงนำพ่อบ่ มื้อนี้ก็สิรีวิวเนาะ ตู้ลำโพงหรือว่าเครื่องเสียงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังบ่ใหญ่โตมโหฬารปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> เครื่องเฮานี่ก็ขาดหลายอยู่ ขาดพาวเวอร์ซับเบสตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตู้อีกใบหนึ่ง ตู้เบสพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าได้สองอย่างนี่ก็ถือว่าครบ ถือว่างานแบบเต็มชุดนะพี่น้องเนาะ เต็มร้อยเลย อันนี้ยัง 80 เนาะ ยังบ่เต็มร้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าได้ออกการออกงานก็ ปีนี้เนาะ ก็สิได้ลงถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าทางบ่าวบุญเผยได้รับงานออกงานดองหรือว่างานบุญเนาะ ก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มีตู้ลำโพงพี่น้องเอ้ย เอามาแต่ไทยพู้นเลยพี่น้องเนาะ เพื่อไปหาเก็บเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย บ่าวบุญเผยก็บ่แม่นว่าสิได้ซื้อมาบัดเดียวหรอก ไล่ปากหนึ่งก็เอามาปากหนึ่งเนาะ เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย มาเปิดแบบสงกรานต์แหน่ แล้วก็งานดองงานแต่งนี่แหละ แล้วก็งานบุญแจกข้าวเนาะ แล้วก็ขึ้นเฮือนใหม่ ถ้าผู้เพิ่นมาจ้างมาหาเพิ่นมา เฮาก็ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ในบ้านเฮา มื้อนี้ก็สิลงไปหาทางน้องต่ายนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาเบิ่งตู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ย้านว่าหนู ย้านว่าหนู ย้านว่าหยังกัดซ่อนไว้แบบนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนตก เวลาฝนตกนี่น้ำเข้าพื้นเฮือนของพ่อกับแม่เพิ่น แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นน่ะอยู่นา มันบ่ได้อยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขาดอีกหน่วยหนึ่ง เพราะว่ามันมีแต่ห้าหน่วยเนาะ ตู้เบสพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเผยอยากได้หกเนาะ แล้วก็พาวเวอร์ตัวหนึ่งที่ว่ายังขาดเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไผมีการมีงาน เอิ้นไถ่เอิ้นหาเนาะ ทีมงานหนุ่มศรีเมืองเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังยินดีรับใช้บริการพ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ขาดพาวเวอร์ซับเบสตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเครื่องปรุงเพิ่นนี่ครบแล้ว แล้วก็ขาดแต่ตัวซับเวอร์เบส พาวเวอร์ซับเบสเนาะพี่น้องเนาะ อยากไล่ประมาณขาละสามดอกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยเพิ่นคือสิฮู้ เพราะว่าเพิ่นฝั่งไทยนี่ โอ้ย คนเล่นเครื่องเสียงหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ พวกตู้ลำโพงนี่คือสิฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้ประมาณจัก 3,600 3,600 เนาะ อาจสิพอเนาะพี่น้องเนาะ ยังขาดงบอยู่ประมาณอยู่ 30,000 บาทพี่น้องเอ้ย ถ้า 30,000 บาทนี่คือถือว่าเต็มร้อยเลย เพราะว่าพาวเวอร์นี่ก็โตหนึ่งก็ 20,000 ตู้อีกใบหนึ่งก็ 5,000 6,000 บ่พี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละ บ่าวเผยมาได้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ เหลือสักมื้อก็สิกะเกียมออกงานแล้วสิมาลองเบิ่งพี่น้องเนาะว่าระบบเครื่องมันปกติบ่ ตู้ก็ โอเคบ่เนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็สิรับงานได้บ่เนาะ ต้องเช็คเครื่องเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ก่อนเฮาสิออกไปงานก็ต้องเช็คเครื่อง ทดลองเบิ่งเครื่องเฮาว่าโอเคบ่ ก็อีตามบ้านเฮาแหละพี่น้องเนาะ งานเล็กน้อยๆเนาะ บ่แม่นว่าสัตว์วงใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้แข่งกับไผพี่น้องเนาะ เอาส่ำเฮาที่ว่าเฮามี เปิดส่ำที่เฮาเปิดได้เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย คือสิประมาณนี้แหละเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้ก็ โอ้ เอ้า สบายดีสาวบุญเพ็ง โอ้ คือมีลูกน้อยบาดนี้ เออ มื้อนี้มาดิดนำหลานน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เนาะ
ดิดนำหลาน
อ้าย หลานน้อยเพิ่นก็ซักยาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ซักก้นบ่คือซักขาได้ นอนอยู่ เอ้ย ตะตุงบุยเอ้ย โอ้ หลานน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาดิดนำหลานน้อยอยู่เฮือนมื้อนี้
คันผู้ไม่ดูก็ดึงๆ น้ำกิ่งกระดอมมาลอมเนี่ย
เอาบ่น้องลูก วิดน้องบ่
เอาบ่น้อง
เออ
เอาไปหน้าได้บ่
เอาบ่
ไปหน้า หน้าบ่ มันหนาวนะเฮ้ย มันลมนะเนาะ
เอาบ่ได้มากระเตาะ
เท่เลย มาดิดนำหลานน้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าหลานยังนอนอยู่ เอ้ย พ่อเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้มา
ผู้วันผู้หญิงถ่ายคลิปก็กล้วยเก่งเนาะ
เอาโอนไปตามอู่เนาะ โอนไปตามอู่ โอนไปตามอู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อเพิ่นทำงานอยู่ไทยเพิ่นว่าเนาะ หาเงินซื้อข้าวซื้อนมให้ลูกเพิ่น โอเคพี่น้องเนาะ
ควรเราได้หู
เฮ็ดหยังลูกน่ะ ฮะ เฮ็ดหยังนี่
ใบ ใบแล้วใบ
มันกระต้อบ่ เฮ็ดหยังกระต้อน่ะ ถืกหัวน้องนะฮะ อันนี้บ่แม่ของลูกนะ เอ้า
มึงกะมึงกะหากูบ่เนาะ
ฮ้อนแดดบ่ลูก ฮ้อนแดดบ่
นอนต่อ ตื่นมาเพื่อนนอน
มื้อนี้ก็เอาหมากหอยเนาะพี่น้องเนาะ หมากหอย หอยจูบพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
เอาหอยจูบมาให้ย่าเพิ่น
เฮ็ดเป็นบ่วงเป็นเบี้ย
เอามาให้ย่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละเขาบ่ได้เข้ามาดินนำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นอยู่นาเนาะ ก็คือสิบ่ได้ออกไปหา อันนี้ก็เอาไว้ให้นำหลานก่อน มาครบมื้อนี้ทั้งลูกสาวลูกชายแล้วก็ภรรยาพี่น้องเอ้ย ฮะ เออ เอาอ้วนจังหวะอ้วนเข้ามา โทรเอาเนาะ เฮ็ดหยังน่ะ
อยากเงีย
เอาเหี่ยวแกส่งไว้ลูก เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเผยก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนแล้วพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ลงมาหาน้องต่ายนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็แวะเข้ามาหาเฮือนของหลานก่อน ดินนำหลานก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเนาะ โดยนี่ก็เป็นเฮือนของพ่อกับแม่ของบ่าวบุญเผยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็รีวิวเครื่องเสียงหรือว่าตู้ลำโพง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ท่านใดที่ว่ามักในเครื่องเสียงก็คือสิฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่าขาดเหลือหยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นทีมงานน้อยๆแหละพี่น้องเนาะ เครื่องเสียงลาดหญ้าพี่น้องเอ้ย ใช้บริการนำบ้านนำเฮือนนำบ้านนำช่องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทั้งงานแต่งและก็งานบุญเนาะ ไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีการมีงานก็อย่าลืมเอิ้นใช้เอิ้นหาหนุ่มศรีเมืองเด้อพี่น้องเนาะ โดยบริการเสียงเพลงเสียงลำนี่แหละพี่น้องเนาะ ความเบิกบานม่วนซื่นพี่น้องเอ้ย เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเผยมาฮอดนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย เอา โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย